2-3 วันก่อนท่านจะจากลาจากธรรมสาริกาลับลาไปสู่แดนไกล รู้คเทพเทวดามาฟังธรรมในธรรมนั้นมากมายเทศจบลงท่านบอกความประสงค์ไปแก่รุกขเทพทันใดว่าท่านต้องไกลธรรมสาริกา พอได้ฟังแล้วเหล่าเทพเกิดหวั่นไหวไม่อยากให้ท่านไปเพราะใจยังห่วงห่าง จึงร่วมกันกราบนอบน้อมโดยไม่ยอมพร้อมอาราธนา ให้ท่านอยู่ไปชาวเทพทั้งหลายได้บูชาเป็นสิริมงคลพาเทพเทวดาได้สุขใจ พระอาจารย์จึงกล่าวย้ำถึงความจำเป็นต้องจากธรรมเคยบำเพ็ญความจำเป็นต้องจากไกล มิได้อยากจะจากลา การจะมาหรือว่า จะไป ล้วนแต่จำเป็นขอชาวเทพจงเห็นใจ ฝ่ายเทพเสียใจแสนอาลัยในพระอาจารย์
ชาวเทพพากันแสดงความเสียใจและแสนเสียดายท่านยิ่งนัก ด้วยความเคารพรักอย่างจริงใจไม่อยากให้ท่านจากพวกเขาไปเลย จนจะถึงวันลงจากถ้ำสาริกาตอนกลางคืนประมาณ4 ทุ่มท่านนึกถึงท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์วัดบรมนิวาสว่าเวลานี้ท่านจะพิจารณาอะไรอยู่ จึงกำหนดจิตส่งกระแสลงมาดูก็ทราบทันทีว่าท่านกำลังพิจารณาปัจจยาการคืออวิชชาอยู่เมื่อทราบแล้วก็จดจำวันไว้ครั้นมาถึงกรุงเทพพอได้โอกาสก็เรียนถามท่านตามที่ตนทราบมาท่านเจ้าคุณอุบาลีพอได้ทราบเท่านั้นเลยต้องสารภาพพร้อมทั้งชมเชยว่า
ท่านมั่นนี่เก่งจริง มันต้องอย่างนี้สิ ลูกศิษย์พระตถาคตจึงจะเรียกว่าเดินตามครู พวกเราอย่าทำตัวเป็นโมฆะจัดธรรมของพระพุทธเจ้าเสียหมด ต้องมีผู้ทรงธรรมท่านไว้บ้าง สมกับเป็นอากาลิโก ไม่ปล่อยให้การสถานที่และความเกียจคร้านเอาไปกินเสียหมด ธรรมจะไม่ปรากฏแก่โลก ทั้งที่พระพุทธเจ้าประกาศสอนแก่หมู่ชน ต้องทำให้ได้อย่างท่านมั่น ที่ได้ความรู้ความเห็นต่างๆ มาเล่าสู่กันฟัง อย่างนี้จึงเป็นที่น่าชมเชย
ครั้นพอพักที่กรุงเทพพอสมควรแล้วท่านก็เดินทางไปภาคอีสาน